ถึงแล้วครับ สวนบางนาอินทผลัม ขับรถจากในเมืองมาประมาณ ยี่สิบ นาที ถึงแล้ว มาถึงก็เจอนักท่องเที่ยวเลยครับ ว่าแล้วก็ชิมก่อนเลย
อันนี้พันธุ์อะไรนะ
จี ทู
อ่าเป็นไงบ้างกินแล้วเป็นไงบ้าง
พันจี จีทูคือ
นี่ฟังฟังเสียงอะฟังเสียงอะ
โอ้โห
นี่ฮะ
เหมือนเขี้ยวแตก
กรอบ กรอบ ตัวนี้หวานกรอบ
หนักกว่านี้ก็ข้าวเกรียบแล้วฮะ ก็ โอ้โหมันแล้วแต่ต้นไง
ต้นนี้หวานกว่า
ไม่เหมือน
แต่ยอดกินได้ครับ ยอดกินได้
ยอดกินได้เหรอ
ครับ ยอดนี้อร่อยครับ
ก็เหมือนตาลกันก็
ครับประมาณนั้นนะ
หวาน
หวานนำแล้วขมหน่อยๆนิดหน่อย
ขมหน่อยโอ้โห
ครับ อันนี้หวานเจี๊ยบเลยเนี่ย
อันนี้อันนี้พันธุ์อย่างไรครับ
พันธุ์บาฮีครับผม
บาฮีเหมือนกันอ้าวแล้วมัน
บาฮีเหมือนกัน
มันดีกว่าอย่างอื่นยังไงครับ
ไอตัวนี้เป็นพันธุ์ที่อ่า รสชาติหวานฉ่ำทานง่ายนะครับ อ่ารสฝาดเล็กน้อยนะครับ พอทานคำที่สองเนี่ยฝาดก็จะหาย แต่ว่าที่สวนของเราเนี่ย เราดูแลแบบอ่า เน้นแบบธรรมชาติธรรมชาติหน่อยฮะ รสชาติเขาไอ้ดินเขาเลยดีนะครับ รสชาติเขาอยากกลมกล่อม ความฝาดเนี่ยแทบจะไม่มีนะครับ ก็เชื้อเชิญให้มาลองชิมดูว่าพิสูจน์ดูว่าเป็นอย่างนี้ไหมนะครับ อีกรสชาติหนึ่งที่เราสัมผัสได้ที่แตกต่างก็คือว่าความมันข้นนะครับ ออกมาแนวแบบเหมือนนมสดนะครับ ตรงนี้ที่ที่เราสัมผัสได้นะครับ ก็อยากจะเชื้อเชิญว่ามันมันเป็นรสชาติแบบนี้ไหมนะครับ
มันคน <laughs> เดี๋ยวครับตอนนี้อยู่ตรงนี้ ต้องครบทุกคนครับอ่ะโปรดรับไปแล้วก็
ครับอ่าลองลองชิมดูครับ ลองชิมดู ครับ ฮะขอรสชาติจริง ๆ นะครับ <laughs> อ่ะพี่ตากล้องด้วย
texture มันเหมือนอะไรวะ เป็นไงบ้าง
อ่ะพี่ตากล้องอ่ะ
หวานครับ แล้วก็มีฝาดนิดหน่อยครับ ส่วนรสชาตินี่ก็ถือว่าเข้มข้นครับ
เขาให้กินอย่างนี้ครับให้กินแนวขวาง
โอ้แกกินผิดขอใหม่
เออขอใหม่
ขอใหม่นะเอามาเอาเอาลูกใหม่ลูกใหม่
เขาให้กินแบบนี้ให้แนวขวางแบบนี้แล้วก็เคี้ยวเหมือนหมากฝรั่งแล้วค่อยเกิน
คือแล้วก็ทิ้ง
ไม่ได้ อ่า
ครับ
เนี่ยได้เหมือนกันด้วยก็เอาเอาเอาหมดกัน
คำที่สองความฝาดหาย
ฝาดหายใช่เคี้ยวนานๆเหมือนหมากฝรั่ง ฮะมันก็จะชุ่มคอขึ้น มันยังนี่
ความกรอบนี่หายห่วง
อืม
ดูลุงนั้นครับเอาคนนี้ก่อน ลุงนั้นหน้าตาแปลกๆอ่าเป็นไงบ้าง
เดี๋ยวก่อนจะเล่นมุกเองหัวเราะเองใส่ครีมเทียมเยอะไปนะ ฝาดนิดนึง เดี๋ยวก่อนฝาดแล้วก็เคี้ยวไปแล้วก็ฝาดหาย
อืม
หวานอร่อย
พี่ครับ
ครับ
พี่มาถึงนี่แล้วครับ
มันยังไม่ได้ที่เดียว
เออแค่นี้แล้ว
ป้ายแดงมันวันที่ห้า
ลองนึก ภาพถึงเหมือนสาลี่อ่ะ
วันที่เจ็ดทับสามวันนี้เท่าไหร่สิบหก
สาลี่ที่แน่นๆนะฮะเนื้อแน่นๆแล้วหวานๆนะแต่หวานจัดเลยหวาน
สิบเจ็ดเนาะ ร้อยสามสิบวันเอง
แต่แน่นกว่า
เข้มมาก
เออ
สาลี่
แน่นกว่าแน่นกว่ากิโลแปดสิบกับกิโลสามร้อย
ร้อยสามสิบ
ไม่ต้องคิดมาก
พี่คนนี้จริงจังมาก
น้อยเดียวฮะ มันจะบางๆ
ตรงนี้หวานตั้งแต่คำแรก
เนี่ยป้ายขาว ดูมันติดแบบล้มแหลมอะดูเพื่อนเขา เนี่ยดูเพื่อนเขาติดแบบนี้
สวัสดีค่ะ สวนปางหนาอินทผลัมนะคะ อยู่ที่ ปักหมุดมาเลยที่ Google Map ก็ได้ค่ะ ว่าสวนปางหนาอินทผลัมก็จะขึ้นค่ะ เข้ามาทางตำบลนิคมพัฒนาหมู่สิบ บ้านรวมชัย ตำบลนิคมพัฒนาอำเภอเมืองจังหวัดลำปางค่ะ แล้วก็เราจะเปิดสวนวันที่ สิบเก้า กรกฎาคม หกเจ็ด นี้เป็นต้นไปนะคะ ใครที่มาถึงสวนเรา เราจะมีโปรโมชั่นโปรปังๆค่ะสำหรับบาฮีเหลือง เอ่อจากกิโลละสามร้อยมาถึงสวนจะให้กิโลละสองร้อยค่ะ มีพวกพันธุ์สีแดงโคเนซี่ บาฮีแดงจากกิโลละสามร้อยห้าสิบมาถึงสวนก็จะเหลือกิโลสามร้อยค่ะ แล้วก็มี จี ทู กิโลละสี่ร้อยอันนี้ขอยืนพื้นไว้นิดนึงค่ะ เพราะว่าของมีน้อย อยากให้เชื้อเชิญให้มาชิมอินทผลัมสดในสวนนะคะ เพราะว่าเอ่อเรา มีดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ค่ะ รสชาติอินทผลัมปีนี้ลูกค้าก็จะชื่นชอบค่ะ ตั้งแต่ปีที่แล้วชื่นชมว่าของเราบางสายพันธุ์นี่ไม่ฝาดเลย แล้วก็สายพันธุ์บาฮีเหลืองนี่ฝาดน้อย แล้วก็หวานกรอบฉ่ำน้ำลูกใหญ่ค่ะ เกรด A ขึ้นไปส่วนใหญ่ค่ะ มีจัมโบ้ด้วย อาจจะเป็นเพราะว่าของเราดินดีน้ำดีอุดมสมบูรณ์ค่ะ สินค้าเราได้มาตรฐาน สินค้าปลอดภัยได้ จี เอ พี ค่ะ เชื้อเชิญนะคะ ให้มาเที่ยวสวนปางหนาอินทผลัมยินดีต้อนรับค่ะ
เริ่มแล้ววันนี้นะครับ ปักหมุดไปเลยครับ ปางหนาอินทผลัมถึงแน่ ผลไม้คุณภาพจากลำปาง